สวัสดีค่ะพี่น้อง ข้อยสิพามาอันนั้นสวนเนาะ อันเคลียร์ขี้อันม้า มันพี่ข้อยเฮ็ดหนานมันไว้ แล้วข้อยก็สิอันเฮ็ดอีหยังล่ะพี่น้อง สิเฮ็ดหนานปลูกผักปลูกกินจั่งซี้น้อง พ่อใหญ่ขนมาให้เมื่อวานนี่ อันนี้ ก็เลยสิมาตัดแต่งที่บัดนี้ เฮ็ดสิบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ข้างใน นี่ ออกกำลังกายพี่น้อง เฮาบ่ได้อยู่ ออกไปนำ เพราะว่า นั่นเด้ ดีเด้ ออกกำลังกายไป ก็ดี เนี่ย จัก เฮาก็จั่งมาปลูก เดี๋ยวก็สิไว้ที่มัน ไว้ปลูก พู้นนะ บ่ธรรมดาพี่น้อง อันนี้ต่ำก็เอา เขา แต่ละมื้อ ไอ้แน่เจ้าของมีขี้ม้าเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดได้สำบาย บ่ต้องได้ซื้อ ทั้งส่วนเวลาเฮาก็ต้องซื้อนะ เข้าไปใส่อันต้นแก้วมังกร แก้วมังกรนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะเด้อ ปุ๋ยชาติ ปุ๋ยหมักธรรมชาติของเพิ่น เฮาก็เฮ็ด เอาเข้าไป บ่ได้ยาก นี่ละ ข้อยก็สิเอา ขบักบกข้อยนี่ก็ โอ้ย ไปหาไม้มาลิ่มใส่ดีๆ เกี่ยวไปพี่น้อง นี่แหละงานข้อย เจ้านายเจ้าของ อยู่แบบสายหลวงเฮา นายหลวงเฮาบอกให้พาเฮ็ดกินสร้างกินเด้อ เพราะว่าถึงเฮาสิอยู่ไสก็ตาม มันก็กินได้สบายพี่น้อง เห็นบ่ มันก็เมื่อยๆ แต่ยามเฮ็ดล่ะพี่น้อง เซาเฮ็ดแล้วมันก็บ่เมื่อย พุ้นเหี่ยออกแตกพืบๆ เลยบัด ตัวร่างกายข้างในมันก็สิได้เบิร์น เบิร์นตัว เห็นบ่ มาตากแดดเอายามมื้อเช้า วิตามินดี วิตามินซี บ่ต้องได้ไปกินยาตามเพิ่นบอกหรอกว่า นี่เธอขาด เธอขาดอันนี้อันนั้นเด้ มันบ่แม่นเด้พี่น้อง มันบ่ได้ขาดอิหยังดอก เจ้าของล้วนๆ นี่พี่น้อง ข้อยก็สิเอาลงมาให้เพิ่นส่ำกันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวข้อยก็สิน้ำมาหด ถิ่มไว้ให้ขี้ม้าลาว ให้มีความเย็น สอง สิปลูก จั่งซั้นมันปลูกบ่ได้เด้อพี่น้อง มันฮ้อน กับขี้ทรายร่วมกันค่ะ ขี้ม้ากับขี้ทรายร่วมกัน ไอเดียเฮ็ดเองดอก พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดบ่เป็นดอกพี่น้อง เพราะว่าลาวบ่แม่นนักสิมาเฮ็ด ว่า แล้วแต่เฮ็ด ข้อย แล้วแต่เมียสิเฮ็ด ว่าซั่น เพิ่นก็ขนมาให้ซื่อๆ สิเอาหยังล่ะ ขนก็บ่ได้ขนพี่น้อง ก็เอามาลง รถหนึ่งนี่เด้อ รถหนึ่ง หม่องนี่ เอาขี้ม้าเปียกหรือขี้ม้าดิบ ขี้ม้าแห้ง ไปจั่งติ นี่ ถมลงไปเลยพี่น้อง เอ้ย แต่แม่นของสิงาม ปลูกผักตำนินตำเนินไว้กิน กินได้ตัว โอ้ย แต่มันดี ดีใจ ขอบคุณสามีเฮ็ดนำ ที่ลาวขี้ ข้อยก็ดีใจแล้วข้อย อุ้ย เหี่ยแตกพาบๆ พี่น้อง มันก็เอาอันที่มันหลายปี มาหว่านลง หว่านหน้ามัน นี่ หน้าเพิ่น หว่านหม่องหน้าเพิ่น เห็นบ่ ตอนนี้ก็ประมาณ 2 โมงกว่า หรือ 7 โมงกว่า พี่น้อง บ่ใส่อันเสื้อ แมงวันมันหลาย แมงวันมันหลาย อันนี้มันเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก ข้อยต้องเอาออกซะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราสิเอามานี่มัน อันนั้นเดี๋ยวเราก็สิ หญ้าขึ้นมาอีกอะนะ โอ้ หม่องนี้ต้องไปหาอันไม้มาใส่เด้อพี่น้อง น้ำสิไหลออก มันเป็นฮูนะ นี่ พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ บ่ธรรมดาเด้อ อุ้ย ดีคัก บ่ต้องไปหวั่น เดี๋ยวก็สิเอาขาดมาเคลียร์อีกเทื่อนึง ขาด เห็นบ่ เห็นบ่ เหี่ยก็ออก ฟืบฟาบ ฟืบฟาบ นี่แหละ มันก็คือจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีหลาย สังกะสี สังกะสีเก่า ก็เอาสังกะสีเก่ามาเฮ็ด บ่ให้ดินมันแล่นหนี สวนได้ง่ายนั่นนะพี่น้อง ก็เลยไอเดียเฮ็ดนะ ความคิดข่อย เฮ็ดไปทั่ว ไอเดียของแม่ใหญ่จิตตาว่ะ นี่ล่ะ คนเฮากะ เดี๋ยวก็สิเอาเฟียงมาปกบาดพี่น้อง เฟียงมาปก แล้วเราก็สิเอาเฟียงมาปกมาหยัง นั่นล่ะ สงสัยคลิปนี้ก็สิ คือสิพอส่ำนี่เนาะพี่ มันคลิปยาวหลายก็บ่มีไผเบิ่ง แต่แม่นอันเฮ็ดไปก็ส่ำที่เห็นนี่แหล้ว เฮ็ดคลิปยาวก็ส่ำที่เฮาเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ ว่าเจ้าเฮ็ดอีหยังล่ะ จั่งซี้นะ นี่ล่ะพี่น้อง เข้าท่าอยู่เด้เนาะ ผู้ใดมีสังกะสีอย่าถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเฮ็ดเป็นฮ้าน เพราะว่าหยัง ต่อหญ้าก็สิขึ้นแต่อยู่รอบข้าง มันก็บ่เข้ามาข้างใน ถ้าเฮาบ่เอาหยังใส่ ลามพี่น้อง มันลาม ข้อยเคยเฮ็ดมาแล้ว มันลาม นั่นล่ะ สงสัยสิไว้ส่ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นางแหน่เด้อ สาวอุบลอยู่ต่างแดน ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ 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 บ๊ายบาย see you bye.